สวัสดีสาวกปีศาจแดงทุกท่านครับสวัสดีวันที่สองกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อคืนนี้ครับแมนยูก็สามารถบุกไปคว้าชัยเหนือวูฟแฮมตัน สี่ประตูต่อสามครับแบบที่เรียกได้ว่าลุ้นกันเยี่ยวเหนียวครับสำหรับเกมเมื่อคืนครับแมนยูก็ออกนำไปก่อนครับในช่วงครึ่งแรกสองประตูต่อศูนย์จากมาคัสแรดฟอร์ดและลัสมุตฮอยลุนครับซึ่งครึ่งแรกครับแมนยูเล่นได้ดีมากๆครับเกมลุกไหลลื่นโดยเฉพาะเกมริมเส้นกรานาโชครับช่วยสร้างโอกาสได้ดีมากๆครับแรดฟอร์ดกับลุคชอครับก็ประสานงานกันได้ดีในฝั่งซ้ายแมนยูครับมีโอกาสได้ประตูที่สามอยู่หลายครั้งครับแต่ก็ทำไม่ได้ครับจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ ในช่วงครึ่งหลังครับวูฟกลับมาเดินเกมบุกใส่แมนยูครับโดยมีเปโดเนโตครับเป็นตัวเดินเกมลุกวูฟก็มาได้จุดโทษครับและก็เป็นพาโบซาลาเบียสังหารจุดโทษเข้าไปครับก่อนที่แมนยูจะทิ้งห่างไปเป็นสามประตูต่อหนึ่งอีกครั้งจากประตูของสกอตแม็กโทมิเน่ครับในจังหวะลูกเตะมุมแต่แมนยูก็ดันเสียอีกถึงสองประตูครับในช่วงท้ายเกมและก็ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่เก้าสิบห้าทำให้สกอร์เสมอกันสามประตูต่อสามครับและก็เป็นเจ้าหนูโคบี้ไมนูครับพระเอกของเราในงานนี้ที่ลากบอลเข้าไปปั่นโค้งๆครับเสียบเสาไกลให้แมนยูขึ้นนำเป็นสี่ประตูต่อสามและสุดท้ายก็เป็นประตูชัยให้กับแมนยูครับเก็บสามคะแนนขยับขึ้นไปอยู่ที่เจ็ดของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกและอยู่ห่างจากโซนโควต้าฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่แปดแต้มหลังเกมครับเจ้าหนูไมนูให้สัมภาษณ์ว่ามันเป็นเหมือนฝันที่เป็นจริงครับมันเป็นเรื่องยากครับที่จะเก็บชัยชนะที่นี่แต่ผมเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้และสุดท้ายเนี่ยประตูชัยที่ผมยิงได้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าผมกำลังฝันอยู่เลยจริงๆนะส่วนผู้จัดการทีมอย่างเอริกเทนฮากครับก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมครับว่าเราเนี่ยควรจะคุมเกมได้ดีกว่านี้แต่เราก็ดันเสียจุดโทษส่วนอีกสองประตูที่เราเสียเนี่ยมันค่อนข้างจะคล้ายคลึงกับประตูที่เราเสียในเกมที่เจอกับนิวพอร์ตเคาน์ตี้เมื่ออาทิตย์ก่อนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องแก้ไขข้อผิดพลาดเหล่านี้ให้ได้สำหรับเกมนี้มันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายแต่ผมก็พอใจกับผลงานของลูกทีมของผมแต่สิ่งที่มากกว่านั้นเนี่ยถ้าดูจากรูปเกมตอนที่เราต้องการปิดเกมเราจะต้องเก็บบอลและก็ครอบครองบอลไว้แต่เราก็อยากได้ประตูที่มากกว่านั้นซึ่งมันทำให้เราเนี่ยเสี่ยงที่จะเสียบอลและนั่นก็เป็นการเปิดโอกาสให้คู่แข่งของเราเวลาที่เราขึ้นนำคู่แข่งเนี่ยเราไม่ควรจะบุกไปข้างหน้ามากเกินไปเราควรจะตั้งรับอย่างใจเย็นเก็บบอลไว้แล้วก็ทำให้แน่ใจว่าการป้องกันของเรานั้นมันดีอยู่ตลอดเวลาแต่ผมก็คิดว่าวันนี้พวกเราเล่นได้ดีกันทั้งทีมและคุณคงจะได้เห็นนะในเกมก่อนหน้านี้แผงหน้าของเราเนี่ยทำผลงานได้ดีหากพวกเขาได้บอลจากแดนหลังพวกเขาก็จะสามารถทำอันตรายฝ่ายตรงข้ามได้เสมอและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของบทสัมภาษณ์หลังเกมของเอริกเทนฮากครับมาดูประเด็นสำคัญในเกมนี้กันบ้างครับเกมนี้ครับลัสมุตฮอยลุนครับได้ตำแหน่ง Man of the Match ไปครับจากผลงานการยิงหนึ่งประตู กับการจ่ายอีกหนึ่งลูกให้กับมาคัสแรชฟอร์ดซัดประตูแรกให้กับทีม ก็ดูเหมือนว่าครับเคมีของฮอยลุนและแรชฟอร์ดครับจะเริ่มตรงกันบ้างแล้วครับ และก็ไม่แน่ครับว่าในอนาคตแมนยูครับอาจจะได้คู่หูคู่ใหม่อย่างคู่หูแรชลุนก็ได้ครับ ซึ่งแรชฟอร์ดในวันนี้ครับเวลาที่เขาได้บอลครับก็เริ่มมองหาเพื่อนที่อยู่หน้าประตูมากขึ้น และรัสมุสฮอยลุนเองครับเกมนี้ก็เล่นเชื่อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีครับดูไม่เหงาเหมือนเกมอื่นๆ ที่เพื่อนเนี่ยไม่ค่อยจ่ายบอลให้เขา และเกมรุกของแมนยูทางกราบซ้ายครับเมื่อมีลุคชอเข้ามาครับทำให้เกมไหลลื่นขึ้นมากครับแรชฟอร์ดกับลุคชอครับประสานงานกันได้ดีมากๆครับและการประสานงานที่ดีของเขาครับก็ทำให้แมนยูได้ประตูที่สอง ส่วนในแผงหลังครับลิซันโดมาติเนสครับวันนี้ช่วยทีมได้มากจริงๆครับทั้งในเกมรุกและเกมรับลิซันโดมาติเนสครับสามารถช่วยให้แผงหลังเก่งขึ้น และยังสามารถช่วยบิวอัพเกมให้กับแมนยูได้ดีมากๆครับแต่ก็มีเรื่องให้น่ากังวลครับเพราะว่าหลังจากที่มาติเนสถูกเปลี่ยนตัวออกไปช่วงท้ายเกมครับกล้องของสนามครับก็จับภาพเขากำลังได้รับการปฐมพยาบาลที่บริเวณเท้าซ้าย ซึ่งก็เป็นส่วนที่เขาได้รับอาการบาดเจ็บจนต้องพักยาวก่อนหน้านี้ครับก็คงต้องติดตามข่าวกันต่อไปครับว่าอาการบาดเจ็บของเขาครับจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนครับและจะสามารถลงสนามช่วยทีมในเกมวันอาทิตย์นี้ได้หรือไม่ อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจครับก็คือในเกมนี้ครับแมนยูเล่นลูกตั้งเตะได้ดีกว่าเดิมเกมนี้แมนยูมีจังหวะได้เล่นลูกตั้งเตะอยู่หลายจังหวะครับแล้วก็ทำได้ดีมากๆครับในช่วงครึ่งแรกมีโอกาสที่น่าจะเป็นประตูถึงสองครั้งจากการเปิดบอลของบูโน่เฟอร์นันเดสและก็ดูเหมือนว่าเป้าของบูโน่ครับก็จะเป็นหัวของคาเซมิโร่ครับซึ่งคาเซมิโร่ครับก็สามารถส่งบอลเข้าประตูไปได้แต่ก็ถูกจับล้ำหน้าไปครับและก็มีอีกหลายจังหวะครับที่คาเซมิโร่เกือบทำประตูได้จากลูกตั้งเตะแต่สุดท้ายครับก็เป็นแม็กโทมิเน่ที่ถูกส่งลงมาแทนคาเซมิโร่ครับโขกประตูที่สามจากลูกเตะมุมของบรูโน่เข้าไปครับซึ่งฤดูกาลนี้ครับแมนยูครับได้ประตูจากลูกตั้งเตะเพียงสี่ประตูเท่านั้นถ้าเทียบกับอาร์เซนอลที่ทำประตูจากลูกตั้งเตะได้มากที่สุดของพรีเมียร์ลีกที่สิบสามประตูแต่ก็ไม่ใช่แค่ฤดูกาลนี้ฤดูกาลเดียวครับเพราะฤดูกาลที่แล้วแมนยูก็ได้ประตูจากลูกตั้งเตะน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกครับที่ห้าประตูเท่านั้นส่วนทีมที่ได้ประตูจากลูกตั้งเตะมากที่สุดเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับก็คือลิเวอร์พูลที่ทำได้ถึงสิบเจ็ดประตูก็คงต้องปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปครับทั้งการทำประตูจากลูกตั้งเตะรวมถึงการเสียประตูจากลูกตั้งเตะของแมนยูด้วยเช่นกัน และอีกหนึ่งประเด็นครับที่เห็นแล้วเหนื่อยอกเหนื่อยใจจริงๆครับสำหรับแอนโทนีครับที่เกมนี้ครับลงมาเป็นตัวสำรองแต่ก็ทำได้ไม่ดีเลยครับมีโอกาสที่เพื่อนจ่ายบอลให้เขาหลุดไปทำประตูแต่กลับจับบอลลั่นครับและเขาก็พลาดโอกาสทองไปและในจังหวะที่เสียประตูที่สามครับก็เป็นตัวเขาครับที่ได้บอลบริเวณหน้ากรอบเขตโทษของวูฟแต่กลับเลี้ยงบอลติดแบบดื้อๆครับจนโดนผู้เล่นของวูฟครับทำเกมสวนกลับครับและก็ได้ประตูตีเสมอส่วนตัวของแอนโทนีครับที่ช่วงหลังๆครับเวลาเสียบอลก็มักจะไม่ค่อยรีบลุกมาแก้ไขข้อผิดพลาดของเขาแต่กลับไปประท้วงผู้ตัดสินทั้งๆที่บางจังหวะครับเขาก็ไม่ได้ถูกทำฟาวล์อะไรแต่ดันเลี้ยงไปสะดุดขาของคู่แข่งเสียเอง ก็ไม่รู้ครับว่าแอนโทนีจะสามารถเรียกฟอร์มเก่งเหมือนสมัยที่อยู่กับอาแจ็คทีมเก่าได้เมื่อไหร่ครับหรือว่าจริงๆแล้วครับตัวเขาเองเนี่ยมันไม่เหมาะกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกโดยสรุปครับเกมนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับที่แมนยูสามารถเก็บสามคะแนนกลับมาได้ครับแต่คำถามสำคัญครับคือความต่อเนื่องในการเก็บชัยชนะของลูกทีมของเอริกเทนฮากครับว่าผลการแข่งขันในนัดต่อไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรเพราะก่อนหน้านี้ครับแมนยูมักจะแพ้หรือไม่ก็เสมอในเกมนัดถัดไปหลังจากที่พวกเขาเก็บชัยชนะได้ ส่วนในเกมนัดถัดไปครับแมนยูจะต้องต้อนรับการมาเยือนของทีมขุนค้อนเวสต์แฮมในวันอาทิตย์เวลาสามทุ่มครับและนี่ก็เป็นสรุปหลังเกมครับที่แมนยูบุกชนะวูฟแฮมตันอย่างเยี่ยวเหนียวเยี่ยวหนืดครับสี่ประตูต่อสามก่อนจากกันไปครับรบกวนทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม